สวัสดีจ้า พี่น้องจ้าปานพามาชมสวนน้อยละจ้า เดี๋ยวพาเบิ่งหมักแตงเด้อพี่น้องจ้า อากาศดีละจ้า ประมาณทุ่มหนึ่ง คันทุ่มหนึ่งมันเสียน สิบ่ฮ้อนแฮงเนาะจ้าพี่น้องมาสวน มาเบิ่งหมักแตงจ้ามีความสุข เดี๋ยวฟานมาหดน้ำต้นไม้จ้าพี่น้อง เสียงดังเลยเด้อจ้า เดี๋ยวฟานสูบน้ำ สูบน้ำอยู่หนองน้ำพี่น้องอยู่ลำธารเนาะจ้า อันหดต้นไม้เพิ่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อ ฮัลโหลชาซี ที่รัก ทำอะไรครับ <laughs> Was machst เดี๋ยวฟานหดน้ำดอกไม้จ้าพี่น้อง มันฮ้อนจ้าคันฮ้อนก็ต้องได้หดน้ำเด้อพี่น้อง เพราะว่าปลูกใส่กระถางไว้จ้า ปลูกใส่กระถางไว้แล้วก็ต้องได้หดน้ำ เกือบทุกมื้อพุ่นแหล้วพี่น้องค่ะมันฮ้อนแฮงจ้า ปานก็ถือโอกาสมาเบิ่งผักนำ อยู่บ้านหลังน้อยเนาะจ้าเนาะใกล้สิได้กินแล้วพี่น้องจ้า เดี๋ยวพาเบิ่งบักแตงเด้อจ้า เดี๋ยวพาดูแตงกวานะจ๊ะ พี่น้องจ้าเบิ่งแซงจักอีหยังเป็นหยังกองกันเอเล่ เห็นบ่จ้าพี่น้องกำลังสิได้กินกับป่นแล้วเด้อจ้า มาเด้อจ้าพี่พัดมาเด้อ <laughs> เอื้อยๆหลายๆคนเลยจักซื้อหยังแหน่ จำได้แต่พี่พัดแหม อันบักแตงเด้อเอื้อยเด้อพี่อาภาค่ะบักแตงจ้า บักแตงแล้วบักทั่วก็ขึ้นกำลังขึ้นพี่น้องบักทั่วปานบักทั่วพุ่มจ้า ได้กินบ่คะน้าก็ตัดไปหลายรอบแล้วพี่น้องจ้า คะน้าก็ตัดขายไปหลายรอบแล้วเด้นี่ ปีหน้าปานสิปลูกแต่คะน้าจ้าบ้านน้อยหลังนี่ มันเกิดดี งามงาม อันนี้บักแตงพี่น้องเอ้ย อีกประมาณจัก 4-5 มื้อเนาะจ้าให้มันใหญ่ ดกดกตัวแซงหนึ่งเห็นบ่ ย่อยเลยอะ มาเห็นนั่น เห็นบักแตงก็มีความสุขพี่น้อง <laughs> เห็นผลงานกับของก็มีความสุขจ้าอากาศดีๆมาเลาะ ทงนากับมาเลาะอยู่สวนนี่มีความสุขจ้า บักเขืออันตำบักหุ่งก็สิสุก ใกล้แล้วจ้าเห็นบ่ มะเขือเทศนะจ้ามะเขือเทศปานกระดกดกจ้า อันนี้อยู่สวนน้อยเด้อพี่น้องเด้อสวนใหญ่บ่ทันได้ถ่ายเบิ่งอีกจ้าบ่ได้เห็นเป็นอาทิตย์แล้ว ป่านนี้บ่แม่นนั่น อันนั้นสิสุกแล้วบ่บักเขือตำบักหุ่งเนาะจ้า อันบักเขือนี่สุกพร้อมกับบักแตงพอดีได้ตำบักแตงพี่น้องเอ้ย จ้าพี่น้อง แตงกวาจ้า เดี๋ยวก่อนก็ได้หลายหน่วยอยู่จ้าพี่น้อง ดีใจจ้าที่ได้กินกับป่นแล้ว อันนี้หน่วยน้อยมันก็ยังหลายอยู่ปานให้เบิ่ง เห็นบ่กำลังจับ มันนี่กินบ่ทันเด้อจ้าพี่น้อง แต่มันได้จับแล้วก็มันดกแล้วนะจ้า เดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกอ่อนซ้อน อีกรอบละกันว่าจ้าเป็นหมากหอดยอดปั๊บ เลย นะจ๊ะนะจ๊ะ เบิ่งแซงนี่จ้าพี่น้อง ดอกหลายๆเห็นบ่ นี่เต็มเบิดเลยคือกัน นี่กลับมาหาอันเก่าอีกนะจ๊ะ หลายภูมิจ้ะหลายภูมิ มันนั่นเสียอย่างเดียวคือปานเอามาปลูกร่วมกับบักเขือ มันก็เลยนำหาบักแตงบ่พ้อนะที่รัก แน่ที่รักนะ
Ja, vielleicht. Hallo.
เตฟานสูงค่ะ เฮ้ยเตฟานสวมเขาจ้า
Ja.
เตฟานสวมเขาพี่น้องจ้าโอเค เดี๋ยวพาไปเก็บผลไม้ต่อเลยจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายที่รัก
Oh, guck mal hier. Vergessen.
Nein, ich bin Pflanzen. Bye bye, S.
Ja, bye bye. Bye bye.
Bye bye Thailand. Bye bye Deutschland. <laughs> พี่น้องจ้า หอบจ้าพี่น้องท่าหอบ ผ่านมาตัดบักองุ่นไปดองจ้า มาเก็บผักไปกินด้วย แล้วก็ได้บักองุ่นด้วยเด้อจ้า เอาไปดองพี่น้องจ้า แซ่บๆเลยจ้า พี่น้องจ้า ตอนนี้อยู่สวนบักพริกแล้วจ้าพี่น้อง อากาศดีดีตอนนี้2 ทุ่มสิ2 ทุ่มครึ่งแล้วจ้าอากาศ เบิ่งพี่น้อง2 ทุ่มครึ่งอากาศอยู่เยอรมันเด้อจ้าเด้อ ยังมีแดดส่องอยู่เด้อจ้าพู้นตะเว็นยังอยู่เทิงๆอยู่พี่น้องเอ้ยนั่นแหละจ้า2 ทุ่มครึ่ง มันบ่คืออยู่บ้านเราเนาะจ้าคนละอย่าง เดี๋ยวมาเบิ่งบักพริกขี้หนูกันเลยพี่น้องเอ้ยเป็นดอกละจ้า นี่ เห็นบ่ อุ้ยอย่าว่าที่เป็นดอกเป็นฮอดหมากพี่น้องจ๋า โอ้ยมื้อนี้คือมีความสุขแท้น้อบัดน้อเห็นบักพริกเป็นหมากแล้วน้อ นี่แหละพี่น้องจ๋าปานกะ เฮ็ดอันตั้งแต่เป็นในเนาะจ้าเอาลงขี้ดินบัดทีนี้ก็ รักษามาให้กดเบิ่งอัน ดูแลให้ก็ลูกเด้นี่พี่น้องเบิ่งแหน่มันเป็นหมากให้ปานแล้วดีใจเด้ พริกขี้หนูเนาะจ้าเนาะ ดกๆเด้อเป็นดกๆเด้อจ้าสิได้ขายหลายกิโลเด้อ สมกับเฮ็ดเมื่อยแหน่เด้อจ้าเห็นบ่ แถวนี้สุดเลยจ้าบักพริก เป็นดอกงาม เบิ่งบักพริกแล้วก็เบิ่งบักเขือต่อจ้าพี่น้อง แต่ว่าบักเขือ ฮอดแต่สิเป็นดอก เห็นบ่จ้า อันนี้บักเขือเอามาแต่นำเอื้อย พี่สาวคนโตเด้อจ้า เอื้อยเต้าเนาะจ้าเนาะ เอื้อยเต้าเด้อจ้าพี่น้อง ปานเอาบักเขือเพิ่นมาแต่อันในมันมากา งามอยู่จ้า มันบักแตงปาน เห็นบ่จ้า อันนี้อันบักแตง อันบักแตงหน่วยยาวเนาะจ้าเนาะ พุ่มนี่บักแตงหน่วยยาว เต็มจ้าพี่น้อง สิจับเบิดบ่ คันจับเบิดนี่ก็หลายๆจ้า หมากมัน โอเค เดี๋ยวปานพาย่างชมสวนเด้อจ้า อากาศดีๆ 2 ทุ่มครึ่ง บักถั่วกะเบิ่งแหน่พี่น้อง มันนั่น เขาเอิ้นว่าหยังฮึ มันหึมเนาะ ฝนตกหลายน้ำท่วม บาดนี้ฮอดแต่แดดมาหว่างอาทิตย์นี้จ้า แดดมาแหน่มันกะเดี๋ยวมันกะเขียวขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง ปกติถืกน้ำหลายมันกะเหลืองไอ้แมะแล้วเนาะ บาดนี้โอเคแล้วจ้า โอเคแล้ว มันแดดดีแล้ว เห็นบ่ อยู่อันบ้านนั่น บ้านหลังน้อยเนาะจ้า ที่ปลูกบักถั่วมันก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดูกัน ปลูกก็ลงพร้อมกันพี่น้องจ้า ถั่วปานก็เริ่มใหญ่แล้ว จักหน่อยก็เป็นหมากแล้วเด้นี่ ครั้งแรกพี่น้องจ้า ปานปลูกบักถั่วพุ่ม บ่ฮู้มันสิดกหรือมันสิได้กินบ่ จั่งมารอดูกันเลยนะจ้า ฝนตก ชมกันต่อเลย โอ้ย หญ้าก็เกิด โอ้ หญ้าพี่น้องเอ้ย มื้อใหม่สิมาดกจ้า แต่ว่าปานก็ไปหาหมอมื้อวันศุกร์ จักสิได้ทำงานหนักได้หรือบ่ล่ะจ้าพี่น้อง งามจ้า เบิ่งแน่นี่ มันแก้วจ้า มันแก้ว Schön, süße Kartoffeln. Hier ist mein Garten, süße Kartoffeln. Leute Deutschland. Guck mal hier. Chili, Thai Chili. Ganz voll, voll Blumen. Wenn viele Blumen kommen, auch viele Obst. Und da hier ist Tomaten. Wenn jemand Tomaten braucht, kannst mich mal besuchen, Leute. Ich bin da. เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวปานถ่ายอัน มันคือทรงอยากเหี่ยวๆ แล้วบ่ถืกน้ำ 3-4 มื้อ